ในคลิปนี้เราจะมาสรุปการเรียนรู้และตัวอย่างของบทที่สองกันนะครับ สิ่งที่เราเรียนรู้ในบทนี้นะครับ หากพิจารณาตามตัวแบบ Pay Model ในหนังสือ Compensation ของ Milkovic และ Newman จะเป็นกระบวนการในแถบบนสุดนะครับ ในแถบบนสุดนี้จะเห็นว่ามีกระบวนการคือ Job Analysis หรือการวิเคราะห์งาน Job Description หรือแบบกำหนดหน้าที่งาน Job Evaluation หรือการประเมินค่างาน สิ่งที่ได้เป็นผลลัพธ์สุดท้ายคือ Internal Structure หรือโครงสร้างตำแหน่งงานนะครับ ในการดำเนินงานจริง มีลำดับการดำเนินการและมีจุดสำคัญที่เป็นหลุมพราง หรือประเด็นที่ต้องใส่ใจเป็นพิเศษดังนี้นะครับ เริ่มต้นด้วยขั้นตอนคำบรรยายลักษณะงาน เราจะจัดอบรมหัวหน้างานให้เข้าใจเรื่องคำบรรยายลักษณะงาน ต่อจากนั้นให้หัวหน้างานเขียนคำบรรยายลักษณะงานของตำแหน่งงานที่เป็นลูกน้องของเขาทั้งหมด ต่อจากนั้นนะครับก็จะมาทำขั้นตอนการวิเคราะห์งาน ซึ่งขั้นตอนนี้ทำโดยผู้วิเคราะห์งานสัมภาษณ์หัวหน้างาน ตามคำบรรยายลักษณะงาน ผู้วิเคราะห์งานจะถามเพิ่มเติมถึงเนื้องานเพื่อทำความเข้าใจ และมีการจดบันทึกเพิ่มเติมในสิ่งที่หัวหน้างานไม่ได้เขียนไว้ในคำบรรยายลักษณะงานนะครับต่อจากนั้นก็จะมาทำการประเมินค่างาน การดำเนินในขั้นตอนนี้จะมีอยู่สองแนวทาง แนวทางแรกที่ปรึกษาหรือคนของฝ่ายทรัพยากรบุคคลเป็นผู้ดำเนินการประเมินค่างาน แนวทางที่สองนะครับ มีการตั้งกรรมการจากตัวแทนของฝ่ายงานต่างๆในองค์การเพื่อประเมินค่างาน วิธีการนี้ต้องมีการฝึกอบรมกรรมการประเมินค่างาน ให้มีความเข้าใจในเรื่องของการประเมินค่างาน และเข้าใจระบบประเมินค่างาน พร้อมทั้งเกณฑ์การประเมินต่างๆ แล้วให้กรรมการร่วมกันประเมินค่างาน โดยมีที่ปรึกษาเป็นพี่เลี้ยงครับ ซึ่งขั้นตอนนี้จะดำเนินการโดยที่ปรึกษาหรือฝ่ายทรัพยากรบุคคล เอาผลการประเมินค่างานมาวิเคราะห์และจัดโครงสร้างตำแหน่ง ต่อจากนั้นไปประชุมหารือกับผู้จัดการฝ่ายงานทีละฝ่ายงาน หากมีตำแหน่งใดที่ผู้จัดการฝ่ายเห็นว่าไม่เหมาะสม ต้องนำข้อมูลการประเมินค่างานมาทบทวนร่วมกับผู้จัดการฝ่าย และหาข้อสรุปร่วมกัน